สิบสอง ปีผ่านไป ใครจะคิดว่าเกมมือถือที่เคยถูกมองว่าตายไปแล้วกำลังกลับมาทวงบัลลังก์อีกครั้ง ใช่ครับ แก้วกำลังพูดถึงเกมในตำนาน Clash of Clans วันนี้แก้วจะพาไปเจาะลึกว่าเกิดอะไรขึ้นกับเกมนี้ทำไมมันถึงยังอยู่ และทำไมตอนนี้มันถึงบูมขนาดนี้ นี่ไม่ใช่การวิเคราะห์ธรรมดา เพราะวันนี้แก้วจะเล่าเรื่องที่หลายคนยังไม่พูดถึง Clash of Clans เปิดตัวในปี สองพันสิบสอง ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเกิน สิบ ปี แต่ในปี สองพันยี่สิบสี่ มันยังติดอันดับเกมที่ทำรายได้สูงสุดในโลก และเป็นเกมที่ทำเงินอันดับสองให้กับ Supercell รองจาก Brawl Stars เท่านั้น เกมนี้ไม่มีโฆษณา แต่สามารถอยู่รอดได้ด้วยระบบ Micro Transaction ล้วนๆ ไม่มีคลิปบังคับดู ไม่มี pop-up กวนใจ แต่อัปเดตทุกเดือน นี่มันโคตรจริงใจเลยนะ คำถามคือ ทำไมเกมที่ระบบเรียบง่ายแบบนี้ ถึงอยู่ได้นานขนาดนี้ คำตอบคือมันเข้าใจผู้เล่น Clash of Clans ถูกออกแบบมาให้เล่นวันละไม่กี่นาทีก็รู้สึกว่าก้าวหน้าแล้ว เหมาะกับชีวิตยุคใหม่ที่ไม่มีเวลาเล่นทั้งวัน จะว่าง ห้า นาทีหรือ สามสิบ นาที คุณก็อัปเกรดได้ สะสมของได้ ตีบ้านได้ ในปี สองพันยี่สิบสาม Supercell เริ่มขยับครั้งใหญ่ เริ่มจากอีเวนต์รวมร่างอลวน ต่อด้วยฤดูกาลอนิเมะ และไฮไลท์อย่างบ้าน สิบหก และอุปกรณ์ผู้กล้า พอถึงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ อัปเดตเดือนกันยายน เรียกได้ว่าคืนชีพเต็มรูปแบบ เพิ่มทรัพยากรที่ปล้นได้สูงสุดถึง หนึ่งจุดห้า ล้าน มีระบบหีบสมบัติแบบ Brawl Stars แจกของแบบโคตรดี เน้นให้สายฟรีก็เล่นได้ สนุกได้ไม่ตกขบวนเลยครับ แต่ยังไม่หมดแค่นั้น ในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบห้า Supercell ปล่อยฟีเจอร์ที่เปลี่ยนเกมไปตลอดกาล ลบเวลาฝึกทหารออกจากเกม แปลว่าตอนนี้ไม่ต้องรออีกแล้ว จะเข้าเกมตอนไหนก็ตีได้เลย จะเล่นนานแค่ไหนก็ไม่ติด cooldown สายตีหนัก สายฟาร์ม สายบ้าเล่น ได้เวลาปล่อยของกันเต็มที่ครับ และต่อเนื่องในเดือนเมษายน สองพันยี่สิบห้า Clash of Clans ก็เซอร์ไพรส์ทุกคนด้วยการ collab กับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี มีทั้ง skin ทีมมวยปล้ำและกิจกรรมสนุกๆ โดยเฉพาะอีเวนต์ clan แบบใหม่ที่เป็นครั้งแรกของเกม ทั้งหมดนี้มันบอกชัดเลยครับว่า Supercell ไม่ได้แค่อัปเดตเกม แต่กำลัง rebrand เกมนี้ใหม่ให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิม แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ เราต้องไม่ลืมบทเรียนจาก Clash Royale ที่พังเพราะ Pay to Win ซื้อเลเวลการ์ดเพิ่ม rank ด้วยเงิน ผู้เล่นใหม่ตามไม่ทัน Clash of Clans ยังไม่ถึงจุดนั้น แต่ก็เริ่มมีสัญญาณ อุปกรณ์บางชิ้นช่วยตีง่ายขึ้นจนลดความท้าทาย ระบบใหม่มาเร็วขึ้นเรื่อยๆ เช่นบ้านใหม่ทุกปี ถ้าคุณกลับมาในปี สองพันยี่สิบห้า แล้วเจอบ้าน สิบเจ็ด คุณอาจจะงงว่า เฮ้ย นี่มันเกมเดิมจริงเหรอเนี่ย คำตอบคือฟังอยู่ครับ Supercell รู้ดีว่าเกมของตัวเองจะอยู่รอดได้ ต้องมีทั้งผู้เล่นเก่าและผู้เล่นใหม่ จึงมีการลดเวลาอัปเกรด แจกของให้สายฟรีเยอะขึ้น ปรับสมดุลบ้านให้มีน้อยลงแต่แข็งแรง แม้ระบบจะเปลี่ยนแต่หัวใจของเกมยังอยู่ การอัปเดตเน้นความสนุกมากกว่าความโกง และนั่นแหละที่ทำให้ Clash of Clans กำลังกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง ถ้าเราดูจากเทรนด์ตอนนี้ เราอาจได้เห็นบ้าน ยี่สิบสอง ภายในปี สองพันสามสิบ แต่มากกว่าจำนวน สิ่งที่สำคัญคือเกมยังสนุกไหม และถ้า Supercell ยังคงอัปเดตแบบสมดุลแบบนี้ Clash of Clans จะไม่ใช่แค่เกมในตำนาน แต่มันจะเป็นเกมที่มีชีวิตตลอดไป แก้วอยากฝากไว้ว่า เกมไหนที่เข้าใจผู้เล่นจะไม่มีวันตาย และ Clash of Clans กำลังพิสูจน์สิ่งนั้นอย่างชัดเจนในปี สองพันยี่สิบห้า ถ้าคุณเลิกเล่นไปแล้ว นี่แหละคือเวลาที่เหมาะจะกลับมา นี่คือคลิปแนวใหม่ที่แก้วจะลองทำเพิ่มในช่อง ชอบหรือไม่ คอมเมนต์บอกแก้วได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ